สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมา พูดถึงการใช้โปรแกรมนะครับพื้นฐาน ของ Microsoft Office นะครับก็คือ Microsoft Excel เพื่อช่วยในการ วิเคราะห์ผลการทดลองนะครับที่เราได้มานะครับซึ่ง ใน ปกตินะครับในห้องเรียนเนี่ยนิสิตก็จะ ทำการทดลองนะครับบันทึกผลนะครับแล้วก็ทำการคำนวณด้วย ใช้เครื่องคิดเลขนะครับหรือว่าเครื่องคำนวณนะครับซึ่ง แต่ละคนก็จะมีติดตัวมานะครับแต่ว่า ใน บางครั้งนะครับเรา นอกจาก ที่เราเรียนในห้องแล้วเนี่ยนะครับเรา ควรที่จะต้องใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับอย่างเช่นตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะครับเพื่อ วิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบัน ผู้ใช้บัณฑิตนะครับหรือว่าสถานประกอบการต่างๆก็ นิยมนะครับนิสิตที่สามารถใช้ โปรแกรม Office พื้นฐานแบบนี้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับซึ่ง บางคนอาจจะเคยใช้มาบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับทีละขั้นนะครับแบบที่ ดูแล้วน่าจะสามารถเอาไป ทำเองได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับเรา สังเกตนะครับว่าในตัว Microsoft Excel เนี่ยนะครับก็จะเป็น ตัวพื้นที่ว่างเนี่ยนะครับจะเป็นตารางนะครับซึ่ง ในแต่ละคอลัมน์นะครับก็จะมี ตัว หนังสือกำกับเอาไว้นะครับก็คือ A B C D นะครับไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าเรา มีจำนวนข้อมูล มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนแถวนะครับ ก็คือแนวนอนตรงนี้ นะครับก็จะเห็นว่ามีแถวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเดี๋ยวผมขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเคจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับก็คือ1ลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้การใช้งานนะครับปกติเราก็จะกรอกข้อมูล นะครับส่วนใหญ่เรานิยมกรอกเป็นตัวเลขนะครับเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขแต่ว่าเราก็สามารถที่จะพิมพ์ ตัวหนังสือลงไปได้เหมือนกันนะครับเวลาพิมพ์เราก็สามารถเอา cursor นะครับของเมาส์ไปคลิกที่ เซลล์นะครับหรือว่าช่องที่เราต้องการได้เลยนะครับเช่น ผมให้ช่องนี้เป็น เป็น x 1ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว value นะครับหรือว่าค่าเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับซึ่งช่อง ด้านบนนี้นะครับเห็นไหมครับ บนนี้จะเป็นช่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเนื่องจากว่า เวลาที่เราต้อง กรอกสูตรนะครับ เพื่อคำนวณ ยาวๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีความซับซ้อนนะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่ เราทำการกรอกนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำเบื้องต้นให้ก่อนนะครับสมมติผมมีค่า x 1นะครับ แล้วคอลัมน์ถัดมาก็เป็น y 1นะครับก็คือสมมติว่า โอเคงั้นเอาเป็น x 1 x 2 x 3ก่อนก็ได้นะครับ สมมติค่า x เป็นปริมาณที่เราได้จากการวัดความยาวสมมติเปิด lab ดูเลยนะครับ สมมติในการทดลองเรื่องที่1นะครับเราทำการวัดความยาวแล้วก็ความคลาดเคลื่อนนะครับโดยที่ตอนที่1เนี่ย นะครับมองเห็นไหมขยายอีกนิดนึง นะครับตอนที่1เราทำการวัดความยาวท่อด้วยไม้บรรทัดนะครับซึ่งเราก็ทำการวัดทั้งหมด3ครั้งนะครับ1 2 3 4วัด5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5แล้วเราทำการหาค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นนี้นะครับเราจะมา ดูวิธีการ หาค่าเฉลี่ยนะครับโดยใช้ Microsoft Excel นะครับเพราะฉะนั้นเราทำการวัด5ครั้งนะครับแล้วก็ เราอาจจะจัด ให้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางนะครับ กับตรงนี้ก็เหมือนใน Microsoft Word เลยนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ผมก็จะเรียกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น แถวบนสุดตรงนี้นะครับเป็นเหมือนชื่อ นะครับ จากนั้น นะครับ สมมติวัดครั้งแรกนะครับผมวัดความยาวได้ 2.54 นะครับก็คือเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ วัดครั้งที่2นะครับเราวัดได้ 2.55 นะครับ วัดครั้งที่3นะครับเราได้ 2.51 นะครับ 2.52 นะครับแล้วก็ 2.54 นะครับ ทีนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลครบ ถ้วนแล้วนะครับสิ่งที่ เรากำลังจะทำก็คือเรา กำลังจะหาค่าเฉลี่ยนะครับซึ่ง เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า ค่าเฉลี่ยก็คือเอาตัวเลขทั้ง5ตัวนี้ มาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วย5นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะสั่งงานตัว Microsoft Excel นะครับ โอเค วิธีก็คือเราคลิกช่องที่เราต้องการนะครับ ก็คือช่องนี้ นะครับตัว F2 นี่นะครับ แล้วเราก็มาคลิก ตรงแถบสูตรด้านบน นะครับ เสร็จแล้วเรากดเท่ากับ นะครับ เรากดเท่ากับ นะครับก็คือเรากำลังจะบอกว่าช่องนี้ จะมีค่า เป็นไปตามนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาทั้ง5ช่องนี้บวกกันนะครับเพราะฉะนั้น เราเอาเมาส์คลิกที่ ช่องนี้นะครับ ที่ A2 นี่ มันก็จะขึ้น A2 ขึ้นมานะครับเราบอกให้มันบวก แล้วเราก็คลิก B2 บวก C2 บวก D2 แล้วก็บวก E2 นะครับ ถ้าเราเสร็จแค่นี้เนี่ยมันก็คือ การเอาทั้ง ตัวเลขทั้ง5ตัวนี้นะครับทั้ง5ช่องนี้ มารวมกันนะครับแต่มันจะยังไม่ใช่ค่าเฉลี่ยนะครับก็คือ เราจะต้องนำผลรวมนี้ไปหารด้วย5นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือ ปกติบางคน กดเครื่องคำนวณเนี่ยก็มักจะลืมว่า ตัวดำเนินการนะครับหรือว่าตัว operator ที่ เครื่องคำนวณนะครับมันจะทำเนี่ยมันก็จะ บวกลบคูณหารมันจะมีลำดับของมันนะครับถ้าเราไม่สั่งมัน เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะหาค่าเฉลี่ย เราต้องการจะรวมตัวเลขก่อน แล้วค่อยหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ5นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะใส่ วงเล็บ นะครับแล้วก็พิมพ์วงเล็บ นะครับ เราก็พิมพ์วงเล็บตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วก็หาร <coughs> นะครับ เครื่องหมายหารที่ Microsoft Excel รับ นะครับรับรู้ก็คือตัว slash นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ถ้าเรามีจุดข้อมูลซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าเป็น5ตัวเลขนะครับก็หารด้วย5พอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะกด enter หมายถึงว่าเอาเมาส์คลิกที่ตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือเราจะกด enter ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับปึ๊บผมกดที่คีย์บอร์ด <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้ผมใส่สีไว้หน่อยนะครับ <coughs> จะเห็นว่า เครื่อง ตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะครับก็จะคำนวณตัวเลขมาให้เราทันทีนะครับข้อดีก็คือ ถ้าเราพิมพ์ผิดถ้าเราจดผิด สมมติผม จด หรือพิมพ์ช่องแรกนี้ผิดนะครับ พิมพ์ 2.54 แต่จริงๆแล้วมันคือ 2.5 เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมลบออก แล้วกด 2.50 ปุ๊บนะครับเราสังเกตตรงนี้นะครับสูตรมันจะทำการอัปเดตให้ทันที นะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของตัว Microsoft Excel นะครับก็คือถ้าเราใส่สูตรอ้างอิงไว้ว่า ให้ทำการเอาค่าที่อยู่ในช่อง ตามนี้ มาคำนวณตามสูตรที่เราสั่งไว้ นะครับเมื่อเราเปลี่ยนตัวเลขเมื่อไหร่ นะครับ มันก็จะทำการอัปเดตให้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถหาค่าเฉลี่ยนะครับ โดยการ บวก ทั้งหมด นะครับ แล้วก็หารด้วย5นะครับ อันนี้คือวิธีอย่างง่ายนะครับ